เกิดมาปุ๊บตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ค่ะให้ไปสังเกตนะคะคุณจะเป็นคนที่มีจินตนาการมีเสน่ห์มีจินตนาการคิดฉันจะมีบ้านบ้านฉันจะสวยฉันจะซื้อบ้านสองชั้นฉันจะต้องรวยฉันจะต้องถูกหวยฉันจะต้องมีจินตนาการที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีเป็นผู้ที่กระทำความดีเป็นคนที่ สำเร็จแบบง่ายๆอะค่ะจะจะเป็นคนที่อ่ะไม่ได้ว่าชอบอะไรง่ายๆสบายๆนะคะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะสาเร็จง่าย,ายๆสบายๆด้วยจิตใจที่ดีเป็นคนมนุษย์สัมพันธ์ดีนะคะอารมณ์ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ส่วนใหญ่คนหมายเลขสองอะคะ่ะเหมือนจะดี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 ดดนะคะด้วยความที่คุณนะคะเป็นคนมีจินตนาการคุณจะเป็นคนที่ อารมณ์จริงๆอะค่ะบางครั้งจะอยู่เหนือเหตุผลค่อนข้างเยอะแต่ไม่ได้เป็นคนเกลี้ยกาดก้าวร้าวแบบนี้ค่ะเข้าใจไหมไม่ดุดันไม่แบบกูจะเอาให้ได้เหรอกูจะเอาให้ได้อะไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยนะคะแต่มีขี้น้อยใจบ้างมีเป็นคนที่แบบลักษณะนิสัยจ,จะเป็นคนที่แบบเวลามีอารมณ์อะค่ะอารมณ์จะอยู่เหนือเหตุผลนะคะคืออย่ามาพูดเรื่องเหตุผลกับฉันอะในบางครั้งอะฉันมีอารมณ์แบบนี้ เหตุผลไม่ต้องมาพูดอะไรแบบนี้ค่ะเร็วพอไม่ได้อะไรดังใจไม่เป็นดังใจก็จะน้อยใจขี้น้อยใจขี้งอนอะไรแบบนี้แล้วเป็นคนที่นะคะฟังนะคะคนเลขสองถ้าหากว่าคุณเป็นคนเลขสองถ้าคุณทําอะไรกับพ่อกับแม่หรือทําอะไรกับคู่ครองหรือทําอะไรกับลูกหรือทําอะไรกับเพื่อนหรือทําอะไรกับคนรักอะค่ะ คนที่มาเป็นคู่กับคุณนะ่ะที่จะมาเป็นคู่คิดหรือจะมาเป็น p a r นอ e r ค่ะ์ทเนอร์ความคิด์ทเนอร์คนหมายเลขสองค่ะคนหมายเลขสองทำอะไรต้องมี์ทเนอร์นะคะเพราะด้วยความคุยคุณจิตใจดีใช้อารมณ์ตัดสินอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องมี์ทเน n e r มีคู่คิดต้องทําอะไรคือสองะคะ่ะแบบอ่า คนที่ไม่มีสามีก็ต้องให้นให้พ่อหรือให้แม่เป็นพาร์ทเนอร์หรือให้เพื่อนเป็นพาร์ทเนอร์แต่ต้องหาต้องคบให้ดีนะคะเพราะคนหมายเลขสองนะคะคุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะทําอะไรคนเดียวจะไม่ค่อยสําเร็จเนาะให้สังเกตดูนะคะคนหมายเลขสองตั้งแต่ผ่านมาในชีวิตะคะถ้าทําอะไรคนเดียวหรือคิดคนเดียวมันจะพลาด นะคะคแต่ถ้ามีเพื่อนคู่คิดหรือมีพาร์ทเนอร์หรือมีพ่อแม่ดีมีแฟนดีมีอะไรที่ดีอะค่ะที่ที่เป็นคนที่สองที่ไม่ใช่เราอะค่ะจะดีจะเสริมจะเสริม